สวัสดีค่ะ ดงซิกกับการ์ตูนกลับมาแล้วทุกคน อันนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะ เปิดมาก็สิพ้อลูกชายกับสามีนะคะ ดงซิกนางเพิ่งตื่นนะคะ วันนี้นางถ่ายคลิปวันแรกนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพิ่งตื่นจะไปทำงานนะคะ ตอนนี้ที่เกาหลีประมาณ 7 โมงเช้านะคะ ลูกชายก็นอนอยู่ทางข้างนะทุกคน อยู่กันสองคนพ่อแม่ลูก เอ้ย พ่อลูกนะทุกคน ตอนนี้วันนี้นะคะ นางจะไปทำงาน นางก็เลยถ่ายวิดีโอเป็นวันแรกนะทุกคน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อันนี้ตื่นนอนเสร็จแล้วนางก็ไปอาบน้ำทุกคน ไปอาบน้ำเพื่อจะเตรียมตัวไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็คือน่าจะสายแล้วนะคะ เพราะว่าตื่นประมาณ 7 โมงนะทุกคน แต่ว่าแต่งตัวก็ประมาณ 30 ถึง 40 นาที กว่าสิแล้วนะคะ เออ กว่าสิแล้ว อันนี้ก็ฟ้าวเด้นี่ ขนาดฟ้าวเด้นี่ ทาครีม ทาโลชั่น ทาหั้นทานี่ นางก็แต่งแล้วนางก็ไปเฮ็ดงานทุกคน ไม่ได้แต่งหน้านะทุกคน ทาแค่ครีมโลชั่นปกติเลยนะทุกคน มื้อนี้ก็สิเป็นการถ่ายคลิปมื้อแรกนะทุกคนของดงซิก นางจะกลับมารันถ่ายคลิปอีกรอบนะคะ อันนี้ก่อนนางไปทำงานทุกคน เดี๋ยวให้ฟังนางคุยกับลูกนาง
제주.
ลูกก็ขี้อ้อน ขี้อ้อน น้องชื่อเจจูนะคะ พอออกจากบ้านเสร็จก็อันดับแรกก็ต้องไปซื้อกาแฟก่อนทุกคน ขาดบ่ได้คือกาแฟ ซื้อแก้วใหญ่ๆ นี่ล่ะกิน อันนี้กินแค่นิดน้อยนะคะ วันหนึ่งกินกาแฟประมาณหลายแก้วมาก เป็น 10 แก้วทุกคน คือนางกินกาแฟจัดมาก กินเยอะมากจนการ์ตูนบอกว่าอย่ากินเยอะนะคะ อันนี้ก็จะหลังจากนั้นนางก็จะขับรถไปทำงานทุกคน ที่ทำงานอยู่ไม่ไกลค่ะ วันนี้นางมาทำงานพาร์ทไทม์นะทุกคนนะ มาช่วยร้านคนรู้จักนะคะ ก็คือเพราะว่าไอ้นางไม่มีร้านแล้วนะทุกคน ก็คือต้องทำงานพาร์ทไทม์ วันไหนว่างก็ไปช่วยแม่นะทุกคน ก็วนอยู่อย่างนี้นะ ดูบรรยากาศเกาหลีช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ยังหนาวอยู่นะคะ เกาหลียังหนาวอยู่ แต่ว่าบางพื้นที่ดอกไม้ก็เริ่มผลิบานเล็กน้อยแล้วนะทุกคน ซากุระเริ่มบานแล้ว นั่นแหละ คิดถึงเกาหลีมากทุกคน ดงซิกเก็บบรรยากาศการเดินทางวันนี้นะคะ การเดินทาง การทำงานนะคะ ไปดูว่านางทำงานเป็นยังไง ใครอยากรู้ว่าดงซิกทำงานอะไร เวลาทำงานนางเป็นยังไงนะคะ นี่ถึงที่ทำงานแล้วทุกคน นี่คืองานของดงซิกนะคะ นางจะอยู่ตำแหน่งเชฟนะทุกคน คือทำปลา ทำพวกซาซิมิทุกอย่างเลยนะทุกคน เกี่ยวกับซาซิมิคือนางทำหมดนะคะ นางจะเป็นแผนกเชฟมีดอะทุกคน นางก็สิเฮ็ดจังซี่นะคะ ทำหลายอย่างนะคะ พวกปลา พวกหอย พวกอะไร อันนี้คือหอยเป๋าฮื้อ นางก็จะ ที่ร้านจะเป็นแบบว่าอาหารซีฟู้ดอะทุกคน อาหารซีฟู้ด พวกอาหารทะเลสดๆอะ นางก็จะทำนะคะ นางเป็นเชฟทำเกี่ยวกับพวกนี้แหละ ในแต่ละวันที่ร้านของนางก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน อาจจะของเยอะกว่าร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้นะร้านไม่ใหญ่มากนะทุกคน นางก็จะทำแกะเปลือกออกแล้วก็ตัดส่วนที่กินไม่ได้ออกนะคะ แล้วก็หั่นลงจานนะคะ แล้วก็จะมีพนักงานมารับนะคะ นี่นะคะ งานของดงชิกใครอยากรู้นี่แหละดงชิกทำงานเนี่ยค่ะนางเป็นเชฟนะคะ เชฟซาซิมินะทุกคนนะ เวลาทำงานนางก็ค่อนข้างที่จะเครียดหน่อยนะทุกคน แต่วันนี้นางเริ่มหัดถ่ายวิดีโอวันแรกก็ยังจะไม่รู้มุมกล้องไม่รู้ว่าการตั้งกล้องยังไงอะไรเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้นางด้วยนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้นางด้วย ให้นางมีกำลังใจมาทำคลิปนะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็จะถ่ายนี่เพราะว่าการ์ตูนไม่ได้อยู่กับนางเนาะเดี๋ยวถ้าการ์ตูนกลับไปเกาหลีหรือว่าดงชิกมาไทยเนี่ยก็คือการ์ตูนจะทำคลิปสนุกๆให้ดูแน่นอนนะคะ ก็ดูประมาณนี้ก็อันนี้คืองานของนางทำเสร็จนี่ค่ะก็คือเสิร์ฟเลยนะคะ ก็คือเอาไปส่งเสิร์ฟนะคะ นางก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะทุกคน ไม่ได้แบบว่าออกไปข้างนอกไม่ได้นี่นะคะ ก็คือนางหน้าที่นางก็คือจะเป็นเชฟอยู่ข้างในนะคะทำหั่นนู่นหั่นนี่หั่นปงหั่นปลานะคะ ประมาณนี้เลย ใครที่อยากเห็นงานของน้องชิคนี่แหละค่ะ ถามมาเยอะๆว่าน้องชิคทำงานอะไรนี่เลยนะคะแต่ละมือก็ยื่นสีแล้วทุกคนมีเวลานิดหน่อยก็โทรหาเมียนะคะเวลาสูบยาเมีย2 นาที3 นาที5 นาทีก็ว่ากันไปนะคะ ก็โทรหาเมียดูหอยเป๋าฮื้อยังสดๆอยู่นะทุกคนของทุกอย่างยังสดยังไม่ตายนะทุกคนก็คือจับมาแล้วก็หั่นจับมาแล้วก็หั่นเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรของเกาหลีการ์ตูนไม่รู้นะคะ แต่ว่าดงชิบอกว่าไม่อร่อยนะเธอเบบี้เธอกินไม่ได้การ์ตูนก็คิดว่าน่าจะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าถ้าการ์ตูนกินไม่ได้ก็คือ คนอื่นน่าจะกินได้แหละ แต่การ์ตูนไม่ชอบเนาะเป็นวิดีโอแรกฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะการ์ตูนยังพากย์ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะพยายามปรับเปลี่ยนปรับปรุงเรื่อยๆนะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเพจโอป้าเขยอีสานนะคะโอป้าหน้าหวานเขยอีสานนะทุกคนนะอันนี้เป็นปลาแล้วเมื่อกี้เป็นหอยเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นปลานะทุกคน นางก็จะต้องมีความชำนาญนะทุกคน เนื้อปลาก้างห้ามติดเนื้อเด็ดขาดนะทุกคน ต้องมีความชำนาญ ดงชิกทำงานเกี่ยวกับนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะพ่อแม่เขาทำเกี่ยวกับซีฟู้ดเกี่ยวกับซาซิมิเนี่ยมาหลายหลายทอดแล้วหลายนี่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหั่นปลาจัดเรียงปลา การจัดเรียงปลาต้องจัดเรียงให้สวยงามนะคะ ก็จะมีนางก็จะ create แบบพวกไอเดียการจัดจานอะไรของนางในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละวันในแต่ช่วง2 อาทิตย์3 อาทิตย์เปลี่ยนที่เดือนนึงเปลี่ยนที่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนางจะ create จานออกมาเองนะการจัดเรียงต้องสวยต้องไปแนวเดียวกันนะคะ ก็คือแบบว่าต้องมีความใส่ใจนะทุกคนทำก็ทำได้ แต่ว่าต้องมีความชำนาญในการหั่นความเร็วความจับความบางความหนาอะไรนะคะ ที่นางบอกนะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแรกฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวการ์ตูนจะพยายามให้ดงชิกถ่ายคลิปที่เกาหลีเยอะๆนะคะ ส่งมาเดี๋ยวการ์ตูนจะเป็นคนพากย์นะทุกคน ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันการ์ตูนก็มาเรียนที่ไทยเนาะเพื่อที่จะทำวีซ่าเนาะก็เลยจะไม่ได้อยู่กับเกาหลีเอยอยู่กับดงชิกที่เกาหลีเนาะเดี๋ยวอีกไม่นานก็กลับแล้วค่ะเรียนจะจบแล้วเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ อีกไม่นานก็ได้กลับไปหานางแล้วทุกคน ตอนนี้นางก็จะได้ถ่ายคลิปส่งมาให้การ์ตูนนะ แล้วก็ตูนก็จะลงคลิปของการ์ตูนด้วยนะคะ ว่าไลฟ์สไตล์ในแต่ละวัน แต่ละวันเฮ็ดหยังอะนะ ดงซิกในแต่ละมื้อลาวเฮ็ดหยัง นี่ล่ะงานของนางนะทุกคน การ์ตูนกะช่วงนี้ก็ไปเรียนนะทุกคน เรียนบ่ทันได้จบอยู่ค่ะ เรียนภาษาเนาะ เรียนภาษาเพื่อทำวีซ่านี่ค่ะ